วันนี้ทำไมเราถึงต้องคิดบวก ก็เราจะคิดลบไปทำไมอะเวลาเราคิดลบมันเปลืองพื้นที่ในสมองของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราคิดบวกอะเอาความคิดบวกมาใส่พื้นที่ในสมองของเราอะสมองมันก็จะเต็มไปด้วยพลังงานดีๆ เต็มไปด้วย energy ดีๆ แล้วมันก็ไปต่อได้ จริง ๆ คนคิดบวกกับคนโลกสวยมันต่างกันมากนะ คนคิดบวกคือคนเข้าใจโลก คือคนที่รู้ว่าเราจะต้องมองยังไงทำสิ่งที่เรามองเนี่ยแหละ ปรับองศาของการมองอะให้มันเดินต่อไปได้อะแต่คนที่โลกสวยอะคือคนที่ยังไม่เข้าใจโลกอะอ่อนต่อโลกมาก หรือพยายามมีมุมมองที่อ่อนต่อโลกมาก จนกระทั่งไม่รู้เลยว่าอะไรมันคือความจริง อะไรมันคือความไม่จริงอะอยู่กับความมโนอะแต่คนที่คิดบวกคืออยู่กับพลังงานอยู่กับ energy ที่มันถูกต้องอะเวลาที่เราอะตั้งใจคิดบวกมาเลยอะแต่สุดท้ายแล้วไปเจอแต่เรื่องลบๆเนอะมันจะทำยังไงดี จริงๆมันทำให้ energy เราเสียเหมือนกันนะแล้วเวลาที่เราจะดึงตัวเองกลับมา เราต้องบอกตัวเองเลยว่า สมมุติว่าเราเริ่มคิดลบ วิธีการนะเราอะเริ่มจาก why ก่อน พอเราคิดลบมาปุ๊บเราถามก่อนเลยว่าทำไมอะไอ้เรื่องเนี้ยอย่าไปหาว่าใครถูกใครผิด เพราะเวลาที่มันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นนะคนชอบไปหาว่าใครเป็นคนผิด ถามตัวเองเลยว่าถ้าเราได้คนผิดแล้วยังไง มันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นหรือแย่ลงยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นอย่าไปมัวนั่งหาว่าใครผิด แต่ why คืออะไรอะเราจะปล่อยให้ energy อะไรมากระทบกับเรา เราถามตัวเองเลยว่า เวลาที่เกิดเรื่องแย่ๆเกิดขึ้น เราได้เรียนรู้อะไรกับเรื่องนี้บ้าง เห็นมันแล้วเราได้เติบโตยังไงกับเรื่องนี้บ้าง นี่เป็นคีย์สำคัญนะนี่เป็นประโยคทองคำเลยนะ เวลาที่เกิดอะไรขึ้น ถามกับตัวเองเลยเรื่องเนี้ยฉันได้เรียนรู้อะไรกับมัน แล้วบางทีอ่ะชีวิตเราเต็มไปด้วยคนที่คิดลบนะ เรียกว่ามันเป็นมลภาวะรอบตัวจนกระทั่งใจมันท้ออ่ะมันจะทำยังไงดีนะให้เราคิดบวกขึ้นมาได้ สิ่งที่จะดึงกลับมาให้เราคิดบวกได้เลยอะค่ะเราต้องถามตัวเองเลยว่าไอการมีมลภาวะในใจอะมันดีไหมมันช่วยไหมเชื่อไหมว่าคิดบวกกับคิดลบอะไปถึงเป้าหมายเหมือนกัน แต่คนที่คิดลบอาจจะใช้เวลา3ปี5ปีไปถึงเป้าหมาย แต่คนที่คิดบวกอะอาจจะใช้เวลาไม่ถึงปีก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้เลยว่าการคิดบวกมันช่วยย่นระยะเวลาของการเดินทางของเราของประสบการณ์ของเราของการไปต่อของเราอะเราจะคิดลบไปทำไม ดึงตัวเองกลับมา และด้วยเหตุผลที่ดึงตัวเองกลับมานะเราถามตัวเองเลยว่าเราต้องการมลภาวะชีวิตของเราไหมเราต้องการให้ชีวิตเราอะตกหลุมความคิดแบบนี้หรือเปล่า ถ้าเราไม่อยากให้ชีวิตของเราตกหลุมในความคิดแบบนี้เชื่อไหมว่าการคิดลบอะถ้าเราคิดไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันมันจะกลายเป็นนิสัย อย่าทำให้สิ่งนี้สะสมจนกลายเป็นนิสัยของเรา แต่สะสมการคิดบวกจนกระทั่งการคิดบวกกลายเป็นนิสัยของเราศีลเสมอเราเจอกันเออภัยรักษ์